สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่วงคุยกับน้องๆดูไบนะครับ เราก็มาอยู่กับน้องโอเพนแล้วก็น้องมาตูมนะครับ
ใช่
แนะนำตัวครับแนะนำตัว
โอเพนค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อมะตุ้มนะคะ
น้องโอเพนมาทำงานได้กี่วันเลย
วันแรกค่ะ
วันแรก
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
วันแรก <laughs> วันแรกเลย
วันแรกด้วย
ใช่
ดีไหมโอ้สวยไหมที่นี่สวยไหม
ก็คนสวยเยอะพี่หนู
ไม่ถามว่าที่นี่สวยไหม
สวย <laughs> สวย
อ๋อโอเคโอเคสวยนะ
แล้วหนูไม่สวยเหรอ
สวยสวยสวย
ไม่แต่หนูว่าหนูอาศัยหนูแปลก
อืมอันนี้เราเน้นขาวคมนะครับตัววันนี้
คมบาดอะ
น้องมาตูม
หนูเหรอคะ
มาทำงานได้กี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่สี่
วันที่สี่
ใช่
สวยไหมที่นี่
หมายถึงคนหรือหมายถึงร้าน
สถานที่
สถานที่
ดีนะ
สวยมาก
อืม
ใช่สวยแล้วก็ PR ก็สวยทุกคน
นะ
ใช่ค่ะ
น้องมาตูมมีในใจยังไงมั่งกับลูกค้าเนี่ยว่าแบบชอบลูกค้าแบบไหนห้ามตอบว่านิสัยรวย
นิสัยรวย มันต้องเป็นอย่างนั้น
เอาทำไมอ่ะ
เออ
ไม่ได้
ทุกคนต้องชอบแบบนั้นนะพี่
หนูอยากตอบ เออ
หนูก็ชอบหนูชอบนิสัยรวย
เขาจะชอบแบบนั้นเหรอ
ใช่
อย่างอื่นหน้าตาไม่เกี่ยง คือนิสัยรวยปุ๊บอุ้ยสเปคเลย
แก่ก็ได้
แขกก็ได้
หัวงอกก็ได้ถ้ารวย
หัวงอกก็ได้
โอ้
ได้เลย
หัวล้านได้ไหมหัวล้านได้ไหม
ได้หมด
ได้หมด
ไม่มีคิ้วก็ได้
เออสวย
มีคิ้วข้างเดียวก็ได้
ถ้าได้ ถ้านิสัยรวย
ใช่ค่ะ
พระได้ไหมพระได้ไหม
หึ
พละอะไร
พระได้ไหม
หมายถึงอะไร
พระหนีมาเที่ยวได้ไหม
ได้ ไม่แต่ว่าทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่หรอ
โคตรโหดอ่ะอ่าสเปคสเปคสเปค
หนูเหรอหนูอะไม่เลือกแบบว่าอะไรก็ได้ได้หมด
อืม
ที่ดูแลหนูอะจริงอันนี้แบบว่าหนูเป็นคนแบบว่าพูดตรงๆเลย
สูงต่ำดำขาวอะไรไงมั่ง
อะไรนะ
สูงต่ำดำขาว
อะไรก็ได้อะ
อะไรก็ได้ พี่เข้าใจว่าอะไรก็ได้ปะไม่เรื่อง
ไม่เลือกนะ
ไม่เลือกอะไรก็ได้
ไม่เลือกนะ โอเคไงก็ได้นะ
หนูอยากจะตอบแบบว่าหนูอายเขาหนูอาย YouTube ตอบได้ไหม
เลือกไหมเลือกไหมถามจริงเลือกไหม
หนูไม่เลือก
อย่าไปเลือกอย่าไปเลือก
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายมีน้อยอย่าไปเลือก
อ๋อถ้าเลือกเราไม่มีผัวใช่ไหมหมายถึงว่า
อ่ะเดี๋ยว น้องมาตูมเป็นคนทำงานยังไง
ทำยังไงทำงานยังไงเหรอ
ทำงานแบบคึกคัก
โอ้หนูแบบว่าถ้าหนูได้ยินเสียงเพลงอย่างเงี้ยหนูชอบเต้นอยู่แล้ว
ใสๆ เต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อนไม่ต้องยืนเอานั่งนั่งนั่งเอานั่ง
ทำไม โอ้ยไม่ถนัดอ่ะ
แต่เต้นโชว์ก่อน
ก็ต้องยืนเต้นอ่ะ
พี่กลัวโอเพนเลยเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวพี่
หนูแบบว่าหนูแบบว่าหนูนั่ง
ทำไมต้องกลัวหนู
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเดี๋
ทำไมต้องกลัวหนู
โอ๊ย
ยว
หนูไม่ได้น่ากลัวตรงไหนอ่ะ
โอเพนนั่งเต้นให้ดูหน่อย
ค่ะ
เต้น
โอ้โอ้โอ้
ก็อย่างเงี้ยพี่
เออต้องอย่างนี้
อันนี้นั่งเต้น
นั่ง ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูตอนยืนเต้นเลยนะ
จริงเหรอ
ถ้ายืนเต้นมันก็จะแบบ
ยังโอ้โหหลุดเฟรมมาหลุดเฟรมโอ้โหเดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่า
อ่ะ พอแล้ว
ไม่เพราะว่าในเฟรมไม่ได้ดูหัวอ่ะดูเอวดูเอวดูเอว
จะ โอเคโอเคโอเค
หัวอะไรอ่ะ
ไหน
เออ
พระเจ้าช่วย นี่น้องดูไบนะครับเดี๋ยวพี่ถามก่อน
พอแล้ว คะ
นี่ยังไม่เมานะ
ไม่เมาแต่ก็จะอ้วกแล้วพี่อีกนิดนึงจะอ้วกแล้วไม่เมา
ท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่า นี่ขนาดยังไม่เมานะครับ
ใช่
ขอดูตอนสมมุติถ้าเมาเนี่ย
สมมติถ้าเมาก็
นั่งเต้นก่อนนั่งเต้นก่อน
จะอ้วกไงนั่งเต้นเหรอ
ไม่ดิเอาแบบก่อนดิก่อน จะแบบยังไงจะแบบยังไง อ่ะยืนแล้วถ้ายืนอ่ะ
ถ้ายืนก็แบบ เออ
โอ้โห นะคลิปที่ช่องจะบินไหมเนี่ย
คิดว่า หนูว่าจะบินไหมตอนเนี้ยจะบินแล้ว
อ๋อ อ่ะไอ้มะตูมเรา
หนูใช่ไหม
จะแพ้เขาได้ยังไง
หนู
เราจะเอาหน้าความเรียบร้อยมา
ไม่
ปกปิดความจริง
ไม่แบบว่าหนูทำยังไง
ถ้าเมานั่งเต้นนั่งเต้นไง
โอ้ถ้า
ลูกค้านั่งอยู่อ่ะนั่ง
แบบว่าถ้าหนูเมาหนูก็นอน
เนาะ
เอาก่อนเมาดีก่อนเมากำลังสนุกเลย
โอ้โหถ้าหนูเมานะแบบว่าหนูเปลี่ยนไปคนละคนเลย
เอาก่อนเมาเอาก่อนเมากำลังสนุกเลย
ลูกค้าเขาถามหนูว่าเอ๊ะแบบว่าดูหน้าน้องแบบเรียบร้อยมาก
นะ
จริงๆอ่ะมันรู้จักนิสัยหนูน้อยไปแล้ว
ก็บอกว่ามาร้อยก็เรียบอืม
หนู
โหดร้าย
เป็นคน
มาร้อย
อ่ะ
หนูเป็นคนแรดมาก
ก็เรียบ เล่นมาก
เล่นมาก
ใช้คำว่าแรดนะคะ
น่ากลัวจริงๆเลยอ่ะ โอเพนดูแบบไม่ใช่คนแบบนั้น
ใช่ไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ
ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
แต่มาร้อยก็เรียบอะพี่
มาร้อยก็เรียบนะ
ใช่
นานไหมนานไหมนานไหม
หิวแหละหิวแหละ ก็นานอยู่
ไม่กว่าจะเสร็จแล้วนะ
อุ้ยชั่วโมงสองชั่วโมงอะ
โอ้โห
เดี๋ยวอดอันนั้น ไม่ใช่ไอ
อ่าหมายถึงอะไร
เออ
ก็กินเหล้ากว่าจะเสร็จก็ชั่วโมงสอง
อ๋อ
ใช่ดิ
ชั่วโมงกว่าจะเมาโอ้มันต้องใช้เวลาพี่
เออ
จะไปแป๊บ2-3 นาทีมันไม่ได้ไม่ได้มันไม่เมาหรอกอย่างนั้นอ่ะมันเร็วไป
ไม่ได้นะ เออ นะ มาตูมมานานไหม
โอ้โหถึงเช้า
ไม่ใช่
ยันเช้า
ได้หนูแบบว่านั่งกินได้เรื่อยๆทำไมไม่ไหวคะ
ไม่ไหวแล้ววะ จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
หมายถึงพี่หรือหนู
ไม่จะมีเรื่องแล้วเนี่ย
จะมีเรื่อง
จะมีเรื่องแล้ว
มาจะต่อยกันไหมคะ
<laughs> บ้าบออ่ะ น้องโอเพนนะตั้งใจไว้ว่ายังไงบ้างกะว่าแท็กหนึ่งเนี่ยเราจะ ทำสักกี่ดื่มดี
หนูไม่ได้ตั้งใจทำแท็กกับพี่หนูตั้งใจมามีผัว ตั้งใจมาหาผัวตั้งใจมาหาผัว
ตั้งใจไปมีผัว เฮ้ยดีนะ
เออใช่ไงปัจจัยคือมาหาผัวทำงานคือ เอออาชีพคืออะไรอาชีพเสริม
จะดีนะเฮ้ย พี่เห็นด้วยอ่ะ พี่เห็นด้วย น้องว่าตูมว่าไง
ใช่
ไม่ถึงอะไรคะ
มีความมียังไงกับ หลักการบ้างที่มาทำงาน อยากได้แท็กแล้วสักกี่ดื่มยังไงหรือว่าอยากได้ผัวเหมือนน้องโอเพน
หนู หนูจะบอกให้นะพี่ผู้หญิงทุกคนอยากได้ผัวปะ
อยู่เนี่ย
อยากได้ผัวนะ
แม้กระทั่งพี่อยากได้เมียปะ
พี่อาจจะได้ผัวก็ได้
ไม่ ใช่
ถ้าผัวนะหนูแบบว่า ก็ต้องเอารูไหนอะ
พระเจ้าช่วย
ขอโทษนะ
ดีอ่ะ
หนูแบบว่าเป็นคนพูดตรงๆอะ
ดีอ่ะ
เออ
คิดว่าจากความตั้งใจนะโอเพน
<laughs> คะ
แท็กหนึ่งเนี่ยมี15วัน สองแท็กเนี่ยเท่ากับ30วัน
อือฮึ อือฮึ
เรามาพนันกันว่า ภายในกี่วันจะมีผัวไหม
วันแรกก็มีแล้วถ้าใจมันต้องการอ่ะวันแรกก็มีแล้ว
อืม
ไปไปไป
ไปไหนอะ
<laughs> ไป
ไป
ไปไหนคะ
ไปกับพี่ก่อนเลยไป
แต่ก็ยังไงพี่แต่เพราะเมียไม่ให้มีไง
ยังนะ อ๋อเมียไม่ให้มี
ใช่ก็เลยแบบยังมีไม่ได้ผัวคือแบบเมียไม่ให้มี
ตายแล้วเมียไม่ให้มีผัว
ใช่
ดีดีดี ไม่รีบนะไม่รีบนะ
ไม่รีบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนูเรื่อย
อย่าไปรีบอย่าไปรีบอย่าไปรีบค่อยๆดู เรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารีบรีบรีบแล้วไม่ดีนะ
ๆเรื่อยๆเพราะถ้ารีบมันจะเหนื่อยมากเลย
มันจะหลุดด้วยนะ
มันใช่มันจะหลุดแล้วแบบเสียลมอ่ะพี่เข้าใจปะใช่มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่โอ้ย
เสียลมนะ โอเค เคย เคยหลุดไหม
โอ้ยหนูไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ก็เคยบ้างแหละ
เคยนะไม่แบบความรู้สึกเราบางทีอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ถึงแบบไหน
อ๋อ
หลวแบบไหน
หลุดแบบ กำลังแบบดีๆแล้วหลุดเลยแล้วหลุดอย่างเงี้ย
หลุดเลยเสียอารมณ์เลย
โอ้โหบ่อย
บ่อย
มาก
หาใหม่นะ
ทำไม
ถ้าถ้า
ไม่ถึง
ถ้าหาได้ไม่ถ้าหาได้เร็วไม่พอเนี่ย
ค่ะ
บอกโอเพน
ทำไมอ่ะ
เพราะโอเพนหาเผื่อเพื่อนด้วย
แล้วหาพี่ได้ปะ
อืมเดี๋ยวพี่บอกโอเพนว่าให้หาเผื่อพี่ด้วย ยังไงยังไงพี่ฝากประตูไว้นะว่าหาเผื่อพี่ด้วย
ว่า ทำไมถึงผู้
ไม่ทำ
พี่
พี่จะหาเผื่อทำไมอ่ะ
เออ
น้องอุ้มมีไว้ทำไมอ่ะพี่
ไม่ใช่ก็แบบบางทีเนี่ยเราก็แบบนะ เราอยากมีอะไรแปลกๆบ้างนะ
อ๋อแปลกแล้วหนูยังไม่แปลกใช่ไหมหนูว่าหนูก็แปลกคนนึงอะไร
ทำไมพี่ชอบของแปลกเหรอคะ
หนูว่าหนูก็แปลก
เชื่อผมชอบของแปลก
มามานี่มา
ไม่
โอ้โห ที่สุดอ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้ว ชอบไปเที่ยวที่ไหนเอาแบบไม่ใช่แบบท่องเที่ยวไม่ใช่เที่ยวกลางคืนนะแบบธรรมชาติธรรมชาติอย่างเงี้ย
นอนค่ะ
อืม
กลางวันนอนอย่างเดียว
อะไรสาระ
ไม่ใช่เที่ยวไม่
น้องมะตูมครับน้องมะตูมชอบเที่ยวชอบเที่ยวในแบบไหน
หนูชอบไปทะเลค่ะ ชอบมาก
อืม
แบบว่าเราไปแล้วเราได้ถ่ายรูปแบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยชอบมาก
นะน้องมะตูมเพิ่ม
ใช่
volume หน่อย
อืม
volume เสียงเราเบามากเลย
เสียงเราบอก
หนูแบบว่าหนูก็ต้องพูดเสียงดังเหรอ
อ่า
หนูชอบไปทะเลค่ะ
อ๋ออย่างอื่นดังไหมเวลาอย่างอื่นดังไหมเสียงเนี้ย
อย่างอื่นนี่หมายถึงอะไร
กระดังอยู่แหละถ้ามาถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ต้องดังแหละ
อ๋อถึง
Oh my
พี่
จุดหนึ่งก็จะดังนะ
god
ใช่ถึงจุดหนึ่งคือมันกั้นไม่อยู่แล้วมันก็ต้องดัง
ปั๊บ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 
อ๋อเยี่ยมเลย ชอบไปทะเลมากไปอาบแดด หรือไปหาฝรั่ง
หนูชอบ ใช่หนูชอบผิวแบบฝรั่ง
น่ารักอ่ะไม่แล้วเราคิดว่าเราจะไม่ไปทะเลน้ำตกเขา
ใช่
ไม่ไปร้อน นอนอย่างเดียวหนูออกกลางคืนพี่
ร้อน เปิดแอร์กับพี่ไหม
ก็ได้อะค่ะเปิดแอร์หนูชอบเย็นเปิดแอร์ก็ต้องเปิดพัดลมด้วย
เปิดแอร์ได้นะ เราร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูเป็นคนขี้ร้อนขี้เอาด้วยขี้เงียนด้วยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ขี้ งี่เง่าอะไรอย่างงี้อ๋อพูดผิดพูดผิดใช่มันต้องเปิดแล้วก็ถ้าแอร์อย่างเดียวมันก็ไม่ไหวปะ
อืมเราต้องเปิดพัดลมช่วย อืม เป็นการคุยที่เครียดมากเลย คือแบบจริงๆวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมกล่าวว่า เราจะเตรียมสาระมากันเต็มที่เลย
เตรียมสาระแต่ไม่มีสาระเลย
สุดยอดอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
หาไม่มีเลย เจอน้องโอเพ่นกับน้องมะตูมเข้าไปเนี่ยเรา เพิ่งมีสาระอยู่อย่างเดียวคือ โอเควันนี้เรารู้แล้วว่าน้องมะตูมชอบเที่ยวทะเล
ใช่
นอกนั้นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแล้ว
เรารู้อย่างเดียวว่า สิ่งเดียวสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าน้องโอเพ่นเนี่ยคือ
ชอบนอนค่ะ
ไม่ท่าเต้น
ก็
ท่าเต้นของน้องโอเพ่นเนี่ยคือ
ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ผมว่าสุดในยุคนะ
ช่วย
ตั้งแต่ผมเที่ยวมา20 กว่าปีเนี่ย
ทำไมไม่มีใครเต้นแบบหนูเหรอ
เคยแต่ไม่เท่านี้
อ๋อโอเค
ไม่ผิดหวังจริง
โอเค
พี่ขอนั่งเต้นอีกทีได้ไหมนั่งเต้น
นั่งเต้น
พอแล้วพี่เดี๋ยวจะเสร็จ
แต่แบบว่า มันมีนั่งเต้นมันมีหลายท่านะ
ครับ อืม
อยากได้ท่าไหน
อืมเอาเลย
ยังไง
อยากได้ท่าไหน
ท่าไหนอ่ะพี่ขอสักท่าหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
นั่งเต้นเนี่ยอ่ะพี่ขอสักท่าหนึ่งเอาให้สุดกว่านี้พี่ขอได้ไหม
อุ๊ยขอท่าอะไรอ่ะ
พี่โจขอเลย
พี่โจขอ
เออพี่โจขอ
ท่าอะไร
มะตูมต้องจัดแล้วแหละมะตูมอ่ะมะตูมเอ่ยมะตูมต้องจัดแล้วแหละ
เอา ให้สุดกว่าโอเพ่น
โอ้ยแล้วหนูแบบว่า
อ่ะอันดับสองก็ได้อ่ะ
ท่าเดียวได้ปะ
ไหน
มาเดียว
ไหน
ท่าเดียวเหรอ
ไหน
แบบว่าไม่มี plan หนูเต้นไม่เป็น
อ่ะ โชว์เอวก่อนโชว์เอวก่อนเพราะว่า
เอว
หัวหายไปแล้วเอาเอวก่อน
หัวหาย
โอ้โห โอ้โหนี่บอกเลยนะผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
เออ ไม่ได้คิดใช่ไหมไม่ได้คิดจริงๆ
ผมไม่คิดเลยผมไม่คิดเลย
ไม่คิดจริงๆ
นั่ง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 พอเหอะนั่ง
หนูไม่อยากนั่งหนู
ไม่อยากนั่งแล้ว
ต่อค่ะ
<laughs> พอยืนแล้วไม่อยากนั่งด้วย โอเคเออ
โอ้โห
แต่
ผมบอกเลยนะว่าทีมงานผมเนี่ย5 คนเนี่ยไม่กล้าไม่มีใครกล้าเอากล้องขึ้นเลย เอาเห็นแค่นี้พอนะผู้ชมเพราะว่า เดี๋ยวจะบินกันนะช่องเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาแบบไม่ต้องเห็นหน้าเอาเห็นเอวพอ
เออไม่ต้องเห็นหน้าเห็นอย่างอื่นก็พอแล้ว
เมื่อกี้ที่โอเพ่นเต้นนั่งเต้นเนี่ยผมบอกผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ไม่ได้คิดแต่ว่าก็แข็งแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้คิดแต่ก็แข็งใช่ไหม
ใจพี่
ใช่ใจแข็งไงพี่คนใจแข็งมาก
ยาอึแข็ง
ใช่
แข็งโป๊ก
ไหม ยาอึแข็งไหมคะ
อื่น
หมายถึงกระดูก
ปกตินะเวลา พี่เข้าไปอาบน้ำเนี่ย ผ้าเช็ดตัวพี่ไม่เคยแขวนกับตะปูหรือว่า
ทำไมจะแขวนไว้ตรงไหน
นะ
แขวนไว้ตรงไหน
มันแข็งจนแบบวางผ้าเช็ดตัวได้เลย
มันไม่เปียกเหรอพี่หรือไง
อ้าวเสยดิเราก็ต้องเสยเอา
เสย
เสยเอา
มันแข็งขนาดนั้นเหรอ
ถูก
นั่นอะไรวะน่ะ
เอาให้ทีมงานผม นะจะเข้าโบสถ์แต่งงานหรือไงเนี่ย
ข้างบนอะไรกัน
เออ
โอ้โหเจ็บเลยอ่ะเข้ากล้องด้วยเนี่ยจะเข้าโบสถ์แต่งงานกับ คุณจะเข้าโบสถ์แต่งงานกับใคร
อุ้ยแต่มันไม่
กับน้องโอเพ่นหรือว่ากับน้องมะตูมคุณเปิดเพลงอย่างเงี้ย
กับพี่นั่นแหละ
กับผมเฮ้ยดี
ใช่ กับพี่นั่นแหละไม่ใช่กับใครหรอก
จะดีนะ
กับพี่ใช่ดีมาก
ไปเลิกเฮ้ยเฮียวันนี้เลิกพอแค่นี้ดีกว่า
เลิกผ้า
สวัสดีครับ เราสวัสดีท่านผู้ชมดีกว่า
โอเคค่ะ
นะวันนี้ก็ บันเทิงกันไปสาระไม่มี
ไม่มีสาระอะไรเลย
อยากรู้อะไรนะครับเดี๋ยว เทปหน้าเนี่ยเราจะมาสาธิตการละเล่นในร้านกันว่าการเที่ยวเล้าเนี่ยเขาเล่นอะไรกันบ้าง
แล้วลงไงพี่
ผมว่าพอเถอะเดี๋ยวฉันหนักกว่านี้
<laughs>
ท่านผู้ชมเชื่อผมถ้า ใครชอบ น้องโอเพ่นกับน้องมะตูมเลยนะ request มาเลยเดี๋ยว คราวหลังเนี่ยผมจะให้มาแบบเต็มเทปเลย
เดี๋ยวให้เบอร์นะคะ
เห็นหัวเลย เอาแบบเห็นหัวเลย
หัวอะไร หัวหนูได้ใช่ไหมโอเคค่ะโอเคโอเค
ถูกเต้นแบบเห็นหน้าเลย เอาแบบนะ X X X เลย X X สุดๆนะใครอยากดู
เอ็กแมนอะ
น้องมะตูมกับ น้องโอเพ่นเต้นเนี่ยนะ คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมลงให้ดูท้ายคลิปด้วย ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับแล้วเรามาเจอกันใหม่วันหลังขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว ไม่ไปเที่ยวเมื่อคุณมาขอเธอเชิญเข้าก็จำยังจำไม่เคยเข้าใจ อาภัพหัวใจช่วงหนึ่ง ว้า ทนไม่ได้ทนไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เจอหน้าดูขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอก็ดียิ่งดีใจที่เจอความทุกข์หวานเอารักเธอทั้งใจก็จริงที่ไม่ให้ใจเป็น ในโลกใหม่ กับโลกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจยังเต้นแรงเกินฟังเกินใจเต้นแรงอยู่กลางแสงไฟไม่มูมืดมนไม่ขอพบเธอ จากนี้ แค่มีเราก็เคยไม่เคยเงียบเหงา มีจะมีเสียงเพลงในใจ